เอาแต่ตามมาอยู่นั่นแหละ อยากได้อะไรกันแน่เนี่ยฮะ
ฉันอยากจะฟังเสียงเปียโนของนาย เพราะงั้นช่วยบรรเลงอีกสักครั้งจะได้ไหม
ก็ได้ก็ได้แต่คือช่วยบอกกันดีๆนะไม่ใช่แอบตามมาขอหลักข้างหน้า
อืม
โอเคโอเคงั้นเธอไปนั่งตรงนั้นเดี๋ยวฉันจะเล่นให้ฟัง เอาล่ะ มาเริ่มบรรเลงเพลงกันดีกว่า